อู้ได้ อู้ได้ เจ้า ขณะนี้เฮาอยู่ตี้ป่าบงเปียงเจ้า หมอกมาเต็มเลยเจ้า มีใครดูสักคน หมอกมาเต็มเลยเจ้า เอาสีเปิดดู พี่สีเปิดดู โธ่ พี่สีครับ อันนี้เธอชื่อ Sand Suphalak ดูว่าจอมันนอนกว่าตัง เจ้า หมอกเต็มเลยเจ้า กดเลย
อันนี้
ยูทูบอะ อยู่ในยูทูบอะ
เออ
เจ้า หมอกเต็มเลยเจ้า เจ้า หมอกเต็มเลยเจ้า นี่เฮาอยู่ตี้ป่าบงเปียง แม่แจ่ม เจียงใหม่เจ้า ข้าวก็เริ่มสีเหลืองแล้วเจ้า จอเต็มเหรอ เดี๋ยวดูนาข้าวนะเจ้า ข้าวก่ำลังสีเหลืองเจ้า ลมจอยซิ่วๆ เจ้า เย็นสบาย ปี้ศรี หน้าจอมืดก่อตังเนี้ย
มืด โอเคอยู่ ได้อยู่
อันนี้บ้านพักเจ้า บ้านพักบ้านไม้ไผ่ ปี้ศรีหันหน้ามาหน่อยเหรอ
สวัสดีเจ้า สวัสดีต๋อนเจ๊าเจ้า บรรยากาศงามๆ เจิญมาแอ่วได้เลยนะเจ้า ต๋อนนี้ข้าวสวยมากๆ เลยเจ้า
เอา เอา เอา
ลมแฮง
โอ้ ลม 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 ปี้ศรี ลมปิว
เดี๋ยวก็ไปเก็บไปจ้ะ ได้บรรยากาศ
โอ้ย ลมมาเย็นเย็น
วิดวิด
อากาศกำลังดี โอ้ ดูข้าว เจ้า ก้าตี้พักคนละ 500 บาทเจ้า รวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็น โอเค เต้าอี้ก่อนเจ้า